นะฮะก็ต้องแสดงความยินดีกับในส่วนของท่านผู้ชมทุกท่านเลยทีเดียวนะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่มีบริการที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นเรื่องภายในนะฮะของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะนะฮะเรียกว่ามีการบำบัดได้อย่างดีทีเดียวเพราะโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นั้นได้มีการเปิดตัว นวัตกรรมดูแลสุขภาพสตรีเก้าอี้บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า pelvic floor strengthening นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับได้มีการเปิดตัวนวัตกรรมดูแลสุขภาพสตรีเก้าอี้บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า pelvic floor strengthening โดยมีแพทย์พยาบาลเฉพาะทางดูแลอย่างใกล้ชิดครับซึ่งทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษอังกูลเชษฐ์เผ่าพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้เปิดเผยว่าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้ดำเนินการดูแลสุขภาพสตรีอย่างใกล้ชิดโดยจัดตั้งเป็นกลุ่มสมาชิก Women's Health Club มานานนับสิบปีเพื่อให้สมาชิกได้อุ่นใจที่มีแพทย์พยาบาลเฉพาะทางดูแลอย่างต่อเนื่องให้ความรู้ในการตรวจคัดกรองมะเร็งสตรีอาทิการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกเป็นต้นและยังมีการจัดโครงการที่เป็นการตรวจคัดกรองพร้อมกับการทำบุญภายใต้โครงการสวยสายบุญร่วมสมทบทุนแด่ผู้ขาดโอกาสโดยหักรายได้หนึ่งร้อยบาทต่อรายการตรวจร่วมทำบุญมอบอาหารเสริมทางการแพทย์ให้ผู้ป่วยมะเร็งอาคารเย็นศิระซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการดำเนินโครงการนับเป็นปีที่หกแล้วนะครับครั้งที่สองนะฮะนะ พร้อมพัฒนาการดูแลสุขภาพสตรีอย่างต่อเนื่องด้วย นะครับด้วยการค้นหานวัตกรรมใหม่ในการดูแลสุขภาพสตรีจนค้นพบนวัตกรรมบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Pelvic Floor Strengthening ที่เหมาะสำหรับทุกเพศเพื่อฟื้นฟูปัญหาไอจามปัสสาวะนะครับเล็ดราดนะครับสูงอายุนะครับกลั้นปัสสาวะลำบากมีปัญหากลั้นอุจจาระไม่ได้อีกด้วยมีภาวะต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังหรือผู้หญิงที่ต้องการที่จะกระชับช่องคลอดผู้ชายที่ต้องการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศฟื้นฟูปัญหาเหล่านี้ด้วยเครื่องบริการกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Pelvic Floor Strengthening นะครับโดยแพทย์เฉพาะทางและพยาบาลชำนาญการเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเน้นสุภาพสตรีแต่จริงๆแล้วได้สำหรับทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวนะครับติดตามเสียงสัมภาษณ์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษอังกูลเชษฐ์เผ่าพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้เลยครับ
หนึ่งร้อยบาทเพื่อเป็นการตรวจ
ในช่วงยี่สิบหกปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ให้การดูแลสุขภาพผู้ป่วยทั้ง
เพื่อมอบให้กับผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสเช่น
เพศชายและเพศหญิง
ผู้ป่วยมะเร็งที่รักษา
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมดูแลอิสตรีโดยมีกระบวนการของการใช้นวัตกรรมในการ
ให้การทางแพทย์ทางการแพทย์ ที่จะทานนะคะ
ดูแล
ผู้ป่วย
ผู้ป่วยที่มีภาวะอุ้งเชิงกรานผิดปกติรวมถึงการส่งเสริมสุขภาพ
ที่ ร่วมทำบุญในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็อีกทั้งเรายังได้พัฒนา
ผู้ป่วย นะครับรวมถึงประชากรทั่วไป ใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า
นำเสนอสุขภาพสตรี
เก้าอี้นวัตกรรม
โดยการสรรหานวัตกรรมใหม่ๆ
ในการที่จะทำ ส่งเสริมอุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงยิ่งขึ้น
นะคะในการดูแลสตรีจนค้นพบ
นะครับ เหตุปัจจัยสำคัญก็คือว่า
ซึ่งทุกท่านจะได้เจอกันในปีนี้นะคะก็คือเรื่องของ
ปัจจุบันเราทราบดีว่า ผู้ป่วยผู้หญิงนะครับต้องการการดูแลโรคนี้เป็นอย่างสูงอีกทั้งด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น
การบริหารกล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกรานด้วย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะที่เราจะเลือกศึกษากันหลังจากนี้ไปก็คือตัว pelvic floor
ส่งเสริมให้มีการส่งเสริมนวัตกรรม เข้ามาช่วยในการที่จะทำการ ส่งเสริมที่ว่า Pelvic Floor Strengthening นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
ซึ่งเป็น เหมาะสำหรับ
เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลอิสตรีนะครับในโดยเฉพาะ
ในกรณีที่ มีปัญหาเรื่องของปัสสาวะเล็ดราด
เพศ หญิงซึ่งถือว่า เป็นนวัตกรรมจะมาส่งเสริมสุขภาพ
หรือว่าผู้ป่วยผู้สูงอายุ
นะครับก็ยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลอิสตรีให้มีสุขภาพดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
รวมทั้งผู้ป่วย เรื่องมีปัญหาเรื่องของ
เอาละครับก็ยินดีนะครับกับสุขภาพที่ดีขึ้นของทุกๆคน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราป้องกันไว้ก่อนโดยการสร้างภูมิคุ้มกันนี้จะดีที่สุดเลย มองไปแล้วก็คล้ายๆกับเครื่องนวดธรรมดานี่เอง แต่ว่าส่งผลดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ป้องกันเอาไว้ก่อนนะฮะเก้าสิบสาม News ก็ขออนุญาตบอกเล่าเก้าสิบส่งความปรารถนาดีมาให้โดยขอให้มีวินัยในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ปล่อยวางนะครับออกกำลังกายเป็นประจำทำจิตใจให้สบายนะครับบำบัดด้วยต่างๆบำบัดด้วยสายธาราบำบัดด้วยเสียงดนตรีบำบัดด้วยการนั่งสมาธิบำบัดด้วยการนะครับรับความสงบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยท่านผู้ชมเป็นอย่างดีทีเดียวให้มีอายุยืนยาวโดยที่ไม่ใช่ยาวอย่างเดียวแต่สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับจะได้ชื่นชมนะครับในส่วนของความเป็นชีวิตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับก็ขอหนุนใจนะครับผ่านนะครับรายการเก้าสิบสาม News ตรงนี้ด้วยนะครับนะอยากให้เป็นความสุขอย่างแท้จริงนะครับในวันศุกร์วันนี้และต่อๆไปนะครับ Happy Friday นะครับ